สวัสดีครับ มาพบกับ Fresh Novelist กันอีกครั้งนะครับ มือใหม่หัดเขียนนิยายในวันนี้นะฮะ จะมาพูดถึงเรื่อง ความเหมือนนะครับ ระหว่างการเขียนนิยายกับการแข่งขันฟุตบอลครับ อย่างแรกนะครับในการนะฮะเขียนนิยายก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวละครนะครับ ตัวละครจะมีตัวเอกนะครับตัวเอก เอ็ม ซี เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็ ตัวตรงข้ามนะครับนะฮะเราเรียกว่าเป็น antagonist นะครับ เราจะเรียกว่าตัวร้ายก็ได้นะฮะ ทีนี้ก็คือว่าเขาทั้งสองเนี่ยนะฮะ มีเส้นตรงเดียวกันนะครับ เอ็ม ซี ก็จะไปทางนี้นะครับ เป้าหมายของเขานะครับ แต่ เอ่อ ในตัวร้ายนะครับ เขาก็จะมาทางนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะสวนทางกัน ดังนั้นมันก็เหมือนกันตีกันนะครับ อยู่ใน อยู่ในสนามฟุตบอลนะครับ มีการผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ นะฮะ นี้เรา เรา เราทำฝ่ายนะครับ เอ็ม ซี ผลัดกันรุกผลัดกันรับ เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับ เราก็จะมีการผลัดกันรุกนะครับ อ่า ตอนแรกก็ นะฮะ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ นะฮะ อันนี้ก็ดันกันมาครับ ปุ๊บ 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 นะฮะ แต่ในตอนสุดท้ายนะครับ ที่เป็นไคลแม็กซ์เนี่ย มันจะ จากปุ๊บตรงนี้แล้วครับ ปุ๊บไปนะฮะ ก็คือหนักเข้าไปอีกนะฮะ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้รู้สึกว่า มีความลุ้นนะฮะ ที่รู้สึก ดึงอารมณ์ไปนะครับ ก็คือจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะฮะ จากที่เสียเปรียบนะครับ จากที่เสียเปรียบนะ สองเท่าแล้วนะฮะ กลับสามารถที่จะไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ไปถึงจุดนี้แล้วครับ แล้วก็วินเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถชนะได้นะครับ เป็นยังไงนะฮะ เหมือนกับ นะฮะ ตอนแรกก็โดนนำครับ โยนยิง โยนยิงนะฮะ ก่อนหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็โดนตีเสมอนะฮะ หรือว่านะฮะ จะมีการ อ่า ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ อยู่ใน ใน ใน ในสนามฟุตบอลนะครับ มี มีโอกาสลุ้นนะครับ ว่าอาจจะยิงไม่เข้าอะไรต่างๆ ทีนี้ก็คือว่า อ่ะ ตรงนี้นะครับ นะ บวกหนึ่งไปแล้วนะฮะ หมายถึงว่า อ่ะ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ นำไปหนึ่ง นะฮะ ทีนี้มา แทนที่ว่านะฮะ ฝ่าย เอ็ม ซี เนี่ยจะสามารถที่จะตีตื้นกลับไปได้นะครับ คือ คือตามหนึ่งลูกเนี่ยมันยังพอมีหวังนะครับ อันนี้ต่อประตูนะครับ นะฮะ ปิดฝาโลงเข้าไปนะฮะ บวกไปหนึ่งลูกนะครับ กลายเป็นนะ อีกหนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดนี่มาจากอะไร มาจากใบแดงครับ ก็คือว่านอกจากจะเสียประตูจากลูกโทษแล้วเนี่ย ก็คือยังโดนใบแดงไปอีกหนึ่งคน ฉะนั้น ความหวังนะครับ โอ๊คนะฮะ ความหวังตรงนี้นะฮะ ลดฮวบเลยนะฮะ ก็คือว่าตามสองลูกนะครับ ตามอยู่สองเม็ด แล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยลดลงไปอีกนะฮะ สุดท้ายเนี่ย ตัวเอกฮึดสู้นะครับ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆนะ จนสามารถ อะ ตีมาอีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็นะฮะตีไปอีกลูกหนึ่งนะครับ จะตีเสมอ จะมาตีเสมอได้ แล้วก็ ยิงลูกสุดท้ายชนะนะครับ คุณลองนึกถึงว่าเวลาคุณเป็นกองเชียร์นะครับที่ เชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบเนี่ย โดนยิงไปตุ้ม ๆ ๆ โอ้ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว คือแบบอยากจะกลับบ้านแล้ว หรืออยู่บ้านอยู่แล้วเนี่ย จะปิด อยากจะไปนอนแล้วนะครับ มันคือแบบเสียเวลาดูนะครับ แต่คืออยู่ดี ๆ นะครับ แบบตัวเก่งนะครับ ดันฮึดสู้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะนะครับ พยายามสู้นะครับ สู้ยิบตาเลย เพื่อนร่วมทีมไม่ ไม่ช่วยไม่เป็นไรนะครับ สุดท้าย เฮ้ย ยิงขึ้นมาได้ เฮ้ย เริ่มมีลุ้นนะครับ เสร็จแล้วก็แบบยิงขึ้นมาอีกลูกหนึ่งเสมอ โอ้โฮ ลุ้นเข้าไปใหญ่เลยครับ คือตัวโกงนะครับ แล้วสุดท้ายก็ยิงลูกสุดท้ายชนะ นี่ก็คือลักษณะของ นะ การเขียนนิยายก็เหมือนกันครับ ก็คือ เอ่อ มันจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ผลัดกันไปผลัดกันมานะครับ ก็คือ มัน เอ่อ ตัวละครนะครับที่ เอ่อ เดินทางต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีอุปสรรคที่เกิดจาก Antagonist นะครับ อาจจะเป็น เอ่อ พวกลูกน้องหรืออะไรต่าง ๆ นะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่ใช่เล่มจบนะครับ ไม่ใช่เล่มจบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างงี้นะครับ นะครับ ตัวละครก็ขึ้นไปนะครับ นะครับ แต่ตอนแรกอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เอ่อ ไปไม่ไหวนะครับ ก็คือมาถึง โอ้ หัวโนนะ ก็เด้งกลับมานะครับ แล้วก็ ก็เข้าไปถอยหลังไปก็โดดใหม่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็โดดไปอีก อ้าว ปรากฏหัวงูนะครับ ก็กลับใหม่ แล้วก็ อะ มีแรงก็เข้ามา ดังนั้นคือ ในการเขียนนิยายนะครับ มันจะมีโซนนะครับ มีส่วนในช่วงที่ อะ โดนที่แบบว่า โดนกดดันนะครับ โดน มีปัญหารุมเร้านะครับ ฉะนั้นนะครับ ในตอนแรก ๆ เนี่ยปัญหามันจะไม่ซับซ้อนนะครับ ปัญหาอาจจะมีแค่ อ่า อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ค่อย ๆ แก้กันไปนะครับ แต่พอหลัง ๆ เนี่ย พอใกล้ ๆ ไคลแม็กซ์เนี่ย ปัญหามันจะซับซ้อนเข้ามา ปัญหามันจะทับถมครับ มาหลาย ๆ ด้าน ซึ่งไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้นะครับ คือจะแก้ปัญหาตรงนี้มันก็ มันก็ติดไอ้เรื่องนี้นะครับผูกไว้นะครับ จะแก้ปัญหาไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันก็ผูกไว้อีกเรื่องหนึ่ง คือมันมีการพัวพันไปหมดนะครับ กว่าเขาจะคลายปมทุก ๆ อย่างได้ แล้วก็ ทะลุออกไปนะครับไปถึงจุดเส้นชัยเนี่ย ก็ใช้เวลานะครับ ต้องใช้ความสามารถและใช้ความอดทน แล้วคือมันจะมีการนะครับ บิลด์ อารมณ์นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า จากที่ตามอยู่ สอง ลูกแล้วกลับไปชนะเนี่ย ทั้งที่ตัวน้อยกว่านะครับ บางทีอาจจะโดนไป สอง สอง คนก็ได้นะครับใบแดงเนี่ย คือตัวคนน้อยกว่า แล้วก็ตามอยู่ สอง ลูกเนี่ยนะ แล้วกลับมาชนะได้นะ อารมณ์มันอย่างนั้นนะครับ ไคลแม็กซ์นะครับ นี่แหละครับคือความเหมือนนะครับ ระหว่าง ระหว่าง การแข่งขันฟุตบอลกับการเขียนนิยายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ